ครั้งนี้ ไม่ได้มาฟังหัวหน้าพรรค ไม่ได้มาฟังเลขา หรือไม่ได้มาฟังอาจารย์ทั้งหมด คนที่รู้ปัญหาดี คนที่ จะทำนโยบายสาธารณะทางการเมือง นโยบายสาธารณะทางการเมืองเดี๋ยวท่านอาจารย์สิริพันธ์คงพูด ก็คือเป็นนโยบาย ของประชาชน การนโยบายสาธารณะ สิ่งที่ถ้าเราเป็นรัฐบาลหรือเป็นรัฐเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่รัฐ จะทำอะไร ไม่ใช่สิ่งที่รัฐควรจะทำอะไรเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ รัฐ ต้องไม่ทำอะไร แต่เป็นสิ่งที่รัฐ ควรไม่ทำอะไร พรรคประชาชาติได้แสดงจุดยืน นะในสิ่งที่รัฐ ต้องไม่ทำอะไรเช่น ออกกฎหมายยังไงที่ให้กัญชาซึ่งทั้งโลกเนี่ยเป็นยาเสพติดไปเขียนนิยามมาตรา 3ไม่เป็นยาเสพติดอย่างเงี้ย เราไปดูรายชื่อก็มีพรรคเดียว ที่ยืน ไม่เห็นด้วย นะมี อย่างน้อย6คนแล้วก็มีพี่สุรินทร์ปาลเลศอีกคนหนึ่ง แต่สสทั้งหมดเนี่ยเห็นด้วยเพราะแค่จั่วมาตรา 3เนี่ยก็บอกว่ากัญชากัญชงไม่เป็นยาเสพติด ผมลองโทรไปถามเลขาปปส.เขาบอกทั้งโลกเนี่ย ถ้าเขียนประกาศไม่เป็นยาเสพติดเนี่ยไม่มีแต่เขาจะเช็คเกาหลีเหนือก่อนว่ามีหรือไม่ อเมริกาแคนาดา เขาก็ไม่ประกาศทันทีว่า กัญชาไม่เป็นยาเสพติดนะเขาเพียงแต่มีบทว่าถ้าการจะใช้กัญชาก็มีกฎแค่ไหนของเราไม่มีอะไรเลยนี่ก็คือ การเป็นรัฐบาลต้องไม่ทำอะไรเพราะการทำอะไรที่ เป็นการทำลาย มนุษย์นะเป็นทำลายสุขภาพ หรือการเป็นการ ทำลายอนาคตนะเพราะพรรคประชาชาติเมื่อเช้าถ้าอาจารย์วันนอร์ได้อ่าน ผมเอาตอนทำนโยบาย ผมก็เอานโยบายของเราเนี่ย เอาอุดมการณ์ของพรรคเราเนี่ย ไปให้นักปราชญ์หลายคนในจำนวนนั้นมีอาจารย์ธเนศ อาภรณ์สุวรรณอาจารย์อาจจะเคยรู้จักนะ ผมก็บอกว่าท่านอาจารย์ดูที่ว่าอุดมการณ์9ข้อเนี่ย อาจารย์ธเนศชอบอุดมการณ์ข้อไหน อาจารย์ธเนศใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะฮะ เพราะว่าแกก็บอกแกชอบข้อ6นะผมมาดูทีแล้วข้อ6คืออะไรนะ ข้อ 6 ที่อาจารย์ธเนศชอบที่สุดเนี่ย เขาบอกอุดมการณ์เดี๋ยวฝากให้ใครเอานโยบายให้ท่านอาจารย์ทั้งสองหน่อยนะ ข้อ 6 เนี่ยเขาบอกว่า พรรคประชาชาติเชื่อว่ามนุษย์ทุกคน มีคุณค่า และมีศักยภาพ มนุษย์จึงเป็นเป้าหมายหลักที่จะต้องได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม คือท่านบอกว่านี่ยิ่งกับประชาธิปไตย เพราะว่า ท่านบอกว่านี่คือคุณค่าของมนุษย์เนี่ย มีความสำคัญ แล้ว อย่างเหมาะสมทั่วถึงอิสระ เพื่อจะเป็นทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาประเทศ และสังคมโลก นี่คือทางออกของประเทศ คือถ้าเราทำให้ พี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ย ได้ เราเห็นว่าเขาเป็นคนมีคุณค่ามีความสำคัญเนี่ย อันนี้คืออุดมการณ์สูงสุด นี่ท่านอาจารย์ธเนศนะส่วนอาจารย์สิริพันธ์อาจจะเป็นข้ออื่นก็ได้นะ นี่คือยกตัวอย่าง แล้ว ต้องขอบคุณท่านอาจารย์วันนอร์อาจารย์สุรพลและหลายคนนะ ในการทำนโยบายพรรคเนี่ย มีบางวงเนี่ยเป็นพระสงฆ์นะ เรายังเขียนในกลุ่มพระสงฆ์เมื่อกี้ให้ดร.สมบัติดูนะเพราะว่า ใน3จังหวัดเนี่ย ประชาชนทุกคนใน3จังหวัด ยืนหยัดมาถึงวันนี้ บนความขัดแย้ง บนความไม่เข้าใจ บนความสูญเสีย ต่อชีวิตไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดังนั้น การทำนโยบายของพรรคเนี่ย เราต้องการที่บอกไว้3ส่วนก็คือ พรรคจะเป็นพรรคที่สร้างสันติภาพ แล้วความรอดพ้น ของมนุษย์ทุกคน สุดท้าย ก็จะนำไปสู่ ความยั่งยืนถ้าเป็นพี่น้องมุสลิมก็อาจจะเป็นความจำนนต่อพระเจ้าคือจำนนต่อสิ่งที่ดี นี่ก็คือเป็นนโยบายซึ่ง มีอย่างที่ไหนนโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ย เรายังมีสวนดุทรงอยู่ในเกษตรกรเลยนะเมื่อกี้ให้อาจารย์สมบัติดู เรามี พี่น้องพุทธ ที่ต้องพัฒนาภิกษุสามเณรพี่น้องมุสลิมไปฮัจญ์ มีร้านอาหารต้มยำที่เป็นศักยภาพสำคัญอยู่ในนโยบาย อันนี้ก็ฝากท่านผู้สมัคร ท่านผู้ช่วยนะครับเพราะอันนี้เดี๋ยว ดร.แมรี่จะมา ใช้เป็นการบ้านว่า ผมยังไม่รู้โจทย์ดร.นะว่าจะออกมายังไงนะครับ นี่ก็อยากจะเรียนท่านอาจารย์ผมได้เจอกันทั้งสองท่านซึ่งผมเป็นแฟนคลับทั้งสองท่านนะฮะก็ดูอาจารย์สิริพันธ์จากทีวี เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์แสดงความเห็นเนี่ย มันตรงกับใจนักประชาธิปไตยนะตรงกับอยากว่า อยากมองภาพพรรคประชาชาติ มองการเมือง มองคำแนะนำให้พรรคประชาชาติเนี่ย ควรจะไปอย่างไรนะ ส่วนดร.แมรี่นี่ต้องอยู่2 วันนะก็ทำยังไงจะ ให้ คือเราบอกว่า มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าคนที่อยู่ในนี้มีคุณค่าเลยคุณค่าอย่างยิ่งเพราะว่าเขาต้องไปทำให้ประชาชน และมีศักยภาพ เราจะเอาคุณค่ากับศักยภาพของ สมาชิกที่นั่งอยู่ในนี้ มาทำอย่างไรจะให้15 เขตเนี่ย ขอเขตละ 50,000 คะแนนเมื่อกี้กกต.บอกว่าแพ้ชนะอยู่ที่บัตรในหีบก็เราหนีไม่พ้นว่าก่อนที่จะไปเลือกตั้งเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเอานโยบาย เอาสิ่งเหล่านี้ ไปพูด กับประชาชนส่วนหนึ่งนะครับ